สวัสดีค่ะ ก็อัปเดตเมื่อก่อนหน้านี้ว่าก่อนเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม ก็จะเอามาให้ดูว่าเคสที่ถอดออกแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็มันก็เหมือนเดิมนะ แต่มันเหมือนกับยังบวมยาชาอยู่เนาะ ก็ ขูดเนี่ยขูดขูดเขาก็เลาะเขาก็ขูดช่วงนี้ออก เขาก็ขูดออกขูดออกขูดออกเลย บางคนถามมาว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องถอด มันเจ็บ มันเจ็บตรงนี้ หมอบอกว่าเกิดจากฟิลเลอร์เดิมที่เราได้ทำไปแล้ว แล้วมันยังเหลืออยู่ มันทำให้เนื้อมันอักเสบหากถ้าไม่ถอด เนื้อจมูกเราอะค่ะ มันจะหายไป ซึ่งเราก็ต้องมีความจำเป็นว่าที่ต้องถอดออก ก็ ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วง ขอบคุณที่เอ่อถามถามเข้ามาว่าเป็นอะไรเนาะ ก็ ปกติดีทุกอย่างค่ะ เพียงแต่ตอนนี้เจ็บจมูกมากๆ เจ็บเนี่ยหมอเนี่ยเนี่ยหมอเนี่ยเจ็บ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 ไปหมดเลย แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง บ๊ายบาย